ที่เหลือฝากจัดการด้วยล่ะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ผู้คนที่อยู่ในที่แห่งนี้ เป็นฝีมือของพวกคุณทั้งหมดเลยเหรอ
เออถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วจะทำไม
ฮะ อย่ามาล้อเล่นกันนะ คุณใช้คนบริสุทธิ์และผู้ที่อ่อนแอมาเป็นเครื่องมือเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย คุณไม่รู้สึกผิดต่อพวกเขาบ้างเลยหรือไงกัน
ถ้าไม่ลงมือทำเรื่องชั่วๆเองแล้วก็ การแก้แค้นมันจะไม่สำเร็จนะสิ
เฮ้ฉันจะไม่ยอมให้มันเป็นแบบนั้น
สิ่งที่คุณพูดมันก็ถูกอยู่ค่ะ มนุษย์ที่น่าสงสารพวกนี้ จะโดนอวตารของเทพแห่งปีกทำร้ายอย่างโหดเหี้ยมขนาดไหน แค่คิดถึงเรื่องพวกนี้น้ำตาก็ไหลออกมาเลยค่ะ
อีน่ารังเกียจซะจริง พวกคุณคิดว่าฉันจะยอมทำตามแผนง่ายๆเลยหรือไงกัน
นี่คุณเหมือนกับที่คุณอนันทาเคยพูดไว้ไม่มีผิดเลยนะคะ <laughs> ฉันได้ยินมาว่าตอนที่คุณถูกปีศาจชั่วร้ายครอบงำคุณได้สังหารมนุษย์ไปมากมายคุณจะมาสนใจชีวิตไม่กี่สิบคนทำไมล่ะคะ ถึงแม้มันจะไม่ใช่สิ่งที่คุณตั้งใจทำมัน แต่มันไม่ได้หมายความว่าเรื่องพวกนั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นใช่ไหมล่ะคะ
เรื่องนั้นมันไม่ใช่นะ
<laughs> คุณนาเดียความโกรธแค้นที่คุณรู้สึกนะ่ะมันไม่ควรพุ่งมาที่ฉันหรือคุณอนันทาเลยนะคะ จุดที่เหมือนกันของเราก็คือศัตรู อวตารของเทพแห่งปีกอันชั่วร้ายนั่นนะคะ ฉันแอบสงสัยว่าที่คุณพูดเมื่อกี้คุณจะโกหกไปทำไมล่ะคะ เครื่องสังเวยที่มีชีวิตพวกนั้นแท้จริงมันไม่เกี่ยวอะไรกับคุณเลย
ได้เรื่องยังไงบ้าง
ได้ไปขอความร่วมมือจากท่านนาเดียแล้วค่ะ ถ้าตามแผนที่วางเอาไว้คงกำลังมุ่งหน้าไปยังต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์โดยถูกพวกอัศวินแห่งปีกคุมตัวอยู่ค่ะ การถวายเครื่องสังเวยที่มีชีวิต คือจุดเริ่มต้นในการเผชิญหน้าของเทพอวตารแห่งปีก ถือว่าเสร็จสิ้นในกระบวนการเตรียมพร้อมเพื่อล่าอวตารแห่งปีกค่ะ บาเรียของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ได้กั้นผู้บุกรุกเอาไว้แต่การให้การถวายเครื่องสังเวย ทำให้ม่านบาเรียนั้นหายไป หากเป็นผู้ชนะในการประลองก็จะได้รับกิ่งของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์และหลังจากนั้นไม่นานคุณก็จะได้พบกับอวตารของเทพแห่งปีกค่ะ ถึงวิธีการมันจะวุ่นวายตั้งแต่เริ่มก็เถอะ แต่ถ้าผู้ชายคนนี้ได้ตัดสินใจไปแล้ว มีความเป็นไปได้ที่จะดึงดูดความสนใจของศัตรูด้วยการสังหารอย่างบ้าคลั่ง แต่ว่าถึงจะทำแบบนั้น เขาจะไม่ทำอะไรเกินแผนที่วางเอาไว้แน่นอน แถมในเรื่องของศัตรู เขาพยายามที่จะแยกความแตกต่างระหว่างมนุษย์และสัตว์อสูรหรือเปล่า แต่จะเอาสิ่งพวกนี้มาใช้ในการแก้แค้น มันก็ไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย
ฉันได้ยินสิ่งที่เธอคิดในสมองดังมาถึงที่นี่เลยนะ หลังจากที่กินอะไรอิ่มแล้วก็ถึงเวลาที่ต้องออกกำลังกายเพื่อย่อยสักหน่อย อย่าไปคิดอะไรเยอะแยะนั่งดูฉันอยู่ที่สเตเดียมเงียบๆไป เพราะฉันจะโชว์ การล่าอสูรให้ดู
เอ๊ะคือโปรดอย่าทำตัวเด่นเกินไปนะคะ เพราะเราแทบไม่รู้เลยว่าถ้าคุณทำตัวเด่นเกิน มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ฉันจะเก็บเอาไว้คิดดูแล้วกัน กำแพงโล อย่าได้กลัวรักษาขบวนเอาไว้ เอ๊ะ แน่แกจะทำอะไรนะ อย่ามาขวางทางรีบออกไปไกลๆซะ เอ๊ะ
เอาจริงดิ ก็อุตส่าห์บอกไปแล้วว่าอย่าทำตัวเด่น
ปปปปเป็นไปไม่ได้ มนุษย์ธรรมดาแบบนั้นจะล้มสัตว์อสูรได้ด้วยตัวคนเดียวเนี่ยนะ โห
ฮะ
รอก่อนเถอะ อีกไม่นานฉันจะเอาเนื้อหนังของแกทั้งหมดมาแดกให้ได้
ดูจากท่าทางแล้วคงกลัวมากสินะ
หน่อย เจ้านั่นสินะ
อย่าได้หวาดกลัวกันไปเลย <laughs> เราขอต้อนรับสู่แท่นบูชาอันศักดิ์สิทธิ์ อืม
อวตารของเทพแห่งปีกเหรอ?